ทำใจดีๆไว้นะโซโล นายต้องไม่แพ้ นายต้องอยู่ต่อไป จะกลับบ้านภายใน2 นาที <gasps> สวยแล้ว รีบเปลี่ยนช่องเร็ว กีฬา กีฬา กีฬาอยู่ไหนวะ โอ้ดูกีฬาบาสเกตบอลอยู่ไหนวะ มันจอยเฮียชิบหายเลย อยู่ไหนวะ ชีพละ ลืมเปลี่ยนเสื้อ วิ่งแบบนารูโตะไป <gasps> มันดังสูงชิบหายเลย อยู่ไหนจ้าที่รัก วันนี้ทำอะไรบ้างเหรอตัว ผมก็ดูกีฬา10 ชั่วโมงก่อนหน้านั้น ไอ้สารเลวฉันจะฟันหัวพ่อแก บังไค ได้เวลาลงหลุมแล้ว แยกกองพลัง ไหนวะ เห็นมีเลย แยกกองพลัง ไหนวะ น้ำมือชิบหายเลย ช่างแม่งเกียร์สอง ก็ดูกีฬาบาสประมาณ2 ชั่วโมงแล้วแหละโมโนจะได้ที่1แล้วนะ อีกคะแนนเดียวเอง ถ้างั้น ฉันขอตัวไปอาบน้ำกันนะที่รัก ฉันควรทำก็เลิกโกหกเมียให้ได้ จิ้งจอกเก้าหาง ไอ้พวกหิงซวย นี่มันคืออะไร มันคือที่เวลาออกกำลังกายนะจ๊ะ แถวบ้านเขาฮิตกันนะ คิดว่าฉันไม่มีสมองเลย นี่มันของไร้สาระ นี่มันของไร้สาระอะไรวะ ซื้อมาตั้ง250บวก50ค่าส่งอีกในลาซาด้าโคตรจะแพงเลยนะ เฮ้ย ก็ได้ ผมจะไม่ดูมันอีกแล้ว ผมขอโทษ เราจบกัน ผมไม่ได้ตั้งใจที่ มันก็แค่ เอาโทรศัพท์มาให้ดูหน่อยสิ อะไร ก็ได้ มันไม่มีอะไรหรอก อาจคือนานาทวยนารูโตะเอ็กเอ็ก แหม เต็มเลยนะมึงตายแน่ แล้วมันคืออะไรกันนะสายตาที่เธอมองฉัน หรือว่าไปเจอรูปเฮนไต ไม่นะไม่อันนี้ไม่มีทาง เราจบกันที่รัก จะทำอะไรผิดเหรอ นี่มึงดู รูปคู่กูไม่มีสักรูปหน้ามึงก็ไม่มี มีแต่อนิเมะมันอาจจะโหลดเองก็ได้มั้ง พ่อมึงเถอะ จบกัน ฉันจะไม่มีวันเสียเธอไป ฉันจะรักเธอตลอดไป คาถาอนิเมะจงมา นี่มันคือที่แห่งสายยา กูไปละ เบื่อมึง จะกลับมาหาฉัน กระจกบุปผาดำนิรันดร์ กูยอมใจมึงเลย แล้วเธอจะไปไหนนะหันกลับมาก่อน โซลาร์เซลล์แสบตาชิบหาย เธอต้องกลับมาหาฉันให้ได้ ไอซ์เบคา กูเวลาไปคุยกับพี่ยังดีกว่าเลย ไปละ น่าเบื่อ ให้เสียงพากย์โดย KONGTAB ขอบคุณเครดิตจากพี่เฮลเกตด้วยนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวให้เครดิตไว้ด้านล่างนะครับขอบคุณ